ถอนหายใจด้วยเว้ย
เขาทำเป็นท่ามาริโอไง ตืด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  <laughs> สมน้ำหน้าโดนลูกกัด
เอา
โอ้ย
มาริโอมาริโอมาริโอเมาเลยมันเขี้ยวดูดูดูทำ กิ๊ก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  มันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยว มันเขี้ยวมีจามด้วยเอาเอาจามจามจาม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เขาทำแบบหลบ เข้าไปในนั้นแล้วก็ทำทำแบบล่อให้ตัวเองหลอกเข้ามานะ
นี่เปียก ไปแล้ว